Time2Go มานะครับ ครับหลังออกจากศาลเจ้าซูมิโยชินะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่วัด Totenji นะครับ
เนี่ยห้างคาแนล
ต่อจากวัด Totenji นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ศาลเจ้า Kushida นะครับ
ห้างคาแนลซิตี้ด้านหลัง ด้านหน้ามีอยู่ติด แม่น้ำฝั่งโน้น ที่มันชื่อคาแนลซิตี้เพราะเขาเจาะทำเป็นคลองเข้าไปในห้าง
นี่แหละมันต้นใหญ่ เมาหนักขนาดนั้นเลยนะ
อืม มีกาเต็ม ตกลงจักรยานไม่ให้ขี่อ่ะ
ไม่รู้
เนี่ย ไปห้ามจักรยาน แต่ข้างบนมีจักรยานกระจก ตกลงจะให้ขี่ทำไมขี่
ถ่ายรถตำรวจให้หน่อยดิ
เนี่ยรถตำรวจ
จะเท่
เท่ บอกโลโก้กรมตำรวจเท่ป่ะ
โอ้ย
เมื่อโลโก้กรมตำรวจ เท่มาก ตอนนี้เราก็เดินมา น่าจะเข้าสู่ย่านเทนจินแล้ว พอเดินผ่านคาแนลซิตี้ เดินมาทางด้านหลังคาแนลซิตี้ นี่สุกี้ยากิเขาเป็นแบบนี้ ก็เป็นชามๆอย่างนี้ เนี่ย สุกี้ยากิเขาจะเป็นชามๆอย่างนี้ของเราพวก MK อะไรเขาบอกนาเบะไม่ใช่สุกี้ <laughs> บอกคนไทยเข้าใจผิดหรือเปล่า
ต้องจืดเหรอ
ไอ้พวกจุ่มจิ้มอะไรทั้งหลายแหละเขาเรียกนาเบะ Fashion Design Building FUKUOKA
อันนี้คือวัดอะไรวัดไม้ใช่ไหม
เออ
พันปี
วัดไม้พันกว่าปี
ไม่ไปอ่ะ
ฮะ แดงแล้วไง ไฟแดงแล้ว ตอนนี้เราก็เดินไปวัดเทนโตจิ Totenji อันนี้เวลาเปิดของวัด Totenji ครับ 10 โมงถึงบ่าย 3ล้างมือก่อนนะครับ
น้ำเย็น
ไหน
ล้างหน้าเลยได้ไหม
เอางั้นแหละล้างหน้าเลย
แบบ
นี่ไงพระองค์ใหญ่ ไม่ได้เป็น
หุ้นส่วนของไทยเลย
ไม่ข้างในสิตรงพระองค์ใหญ่อะ ด้านนอกก็จะมีสวนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีพระพุทธรูปตามริมกำแพง อันนี้จะเป็นเจดีย์5ชั้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าที่เป็นหิน อันนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่ง ของศาลเจ้า ของวัด Totenji ส่วนจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฮไลท์ที่ ใครๆมาก็จะมาถ่ายกับ เจดีย์5ชั้นตัวนี้ นะครับ มันจะย้อนแสงนิดนึง นี่เป็นวัด Totenji
โต้ทันจิ
Totenji นี่ก็จะเป็นบรรยากาศวัด เปิดกล้อง พุทธรูปไม้เข้าทางไหนอะ เมื่อกี้เราก็ขึ้นไปดูพระองค์นี้นะด้านบนก็ห้ามถ่ายภาพห้ามถ่ายวิดีโอ ก็จะมี จ่าย50 เยน ก๊อฟ มันจะมีธูปเทียนอ่ะจ่ายคนละ50 เยนแล้วก็หยิบธูปเทียนคนละชุด ไหว้พระใหญ่อ่ะ มันจะมีธูปเทียนอยู่นะ คนละชุด
เข้าไปทางไหน
50 เยน
ขึ้นข้างบน
ก็คือเราหยิบธูปเทียนแล้ววางตังไว้ใน กล่องได้เลย อันนี้ก็ออกจากวัด Totenji นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปศาลเจ้า Kushida กัน ตอนนี้เราอยู่ในย่านกีอองนะครับ
นี่ฟิว
เนี่ยเดี๋ยวเข้าข้ามนี้เลย ซิมิมาเซง นะ เขาบอกซิมิมาเซงเราก็เซงแกมาขี่อะไรบนทางเท้า ข้ามถนน ไม่อันนี้ชิเซสึกับโชวะเนี่ยเป็นชื่อบริษัท
ชื่อบริษัทรถ
ที่มันร่วมกับพาร์ทอ่ะ สองบริษัทนี้ร่วมกับพาร์ท นี่ต้องกดจอดด้วยนะ
จะมีใบออกมา
เสียค่าจอด ใช่มันจะมีเวลาถ้าเกินเวลาปุ๊บเสร็จโจร รถมึงหายไปแล้ว รถไปอยู่โรงพักแล้ว
ถ่ายแล้วบอกตกเละเทะเลย
ไปโดนปรับ ถ้าไม่มาเอาไม่โดนปรับปุ๊บเขาก็ส่งประมูลแล้วเขาบอกไฟแดงที่สองอ่ะ ไฟแดงที่สองที่เป็นสามแยกแล้วก็เลี้ยวขวา
ข้างหน้าบอก
อันนี้สี่แยกถูก
รอก่อนรอก่อนไปคนไฟแดง
แป๊บแป๊บ
สี่แยกไฟแดงแรกพวกนี้ร้านเปิดกลางคืนเย็นๆนะ ซอยนี้ป่ะ
ใช่ใช่เลี้ยวขวาเนี่ย
นี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว มีตัวดำๆมาทักทายเยอะ
เมื่อวานคนจะถ่ายรูปไปไล่มันทั้งนั้น
ร้องทำไม ถึงแล้วถึงแล้ว หมอเรามาได้ ขอข้าม คำนับก่อนเข้านะ
ตาลัก
อันนี้จะเป็นศาลเจ้า Kushida Shine เดี๋ยวเราเข้ามาเหมือนเดิม ล้างมือเหมือนเดิม นี่รูปหัววัวด้วยนะ เราจะขอล้างมือแป๊บนึงอันนี้ก็เข้าจากประตูมานะครับก็ มาล้างมือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ศาลเจ้าก็จะมีวัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าเป็นลูก ที่เป็นเครือข่ายเดียวกับ ดาไซฟุ อันนี้ จะเป็น Kushida Shine ครับ จะเป็นศาลเจ้าลูกของ ศาลเจ้าดาไซฟุ ก็คือจะมีวัวของชิกาวาระ ตั้งอยู่หน้าศาลเจ้าเหมือนกัน Kushida Shine ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกี้ยวที่ใช้แห่นะครับ ในงาน อันนี้จะเป็น เกี้ยวพิธีที่ใช้คนแบกเยอะมาก ต้นไม้ต้นสวยมากนะ เนี่ยในงานแห่พิธีเขาจะเอาเกี้ยวตัวนี้ออกไปแห่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นไม้ อันนี้ก็ทั้งหมดนะครับของศาลเจ้า Kushida ด้านนอกก็นักท่องเที่ยวจีน เริ่มมานะครับ เพียบเลย ก็มาถ่าย เกี้ยวที่ใช้ออกงาน แล้วก็จะไปด้านหลังทางนี้นะครับ ออกทางนี้ก็จะเป็น คาวาบะตะ Walking Street นี่ก็จะเป็นเกี้ยวมาถ่ายด้านหลังนะ
เขายกเกี้ยวอันที่สูงอย่างนี้เลยเหรอ
อืมอันนี้เกี้ยวของศาลเจ้า
เขาถึงต้องหาคนยกเยอะ
หลายคนนะ ไปช่วงแห่เกี้ยวกันมันมีเกี้ยวหลายๆอย่าง แต่ที่ศาลเจ้าเมื่อกี้จะเป็นเกี้ยวเล็กๆอยู่ นั่นแหละ งานเดียวกัน
อันนี้ก็ต้องแห่
ด้วยเนี่ย งานนี้ด้วย ในแก้วเล็กๆในศาลเจ้านะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกี้ยวเล็กๆเวลาเขาแห่รอบเมือง
อยากจะยกกลับบ้าน
เอาละ ทัวร์มาแล้วใครมาช้าก็รีเสร็จ <laughs> ทัวร์มา ใครมาช้าก็รีเสร็จ อืม แล้วเข้าย่านคาวาตะ
เดี๋ยวเราเพื่อนอีกคนหนึ่งเดินไปถึงแล้วเดี๋ยวหลง
อะไรแก
อันนี้มันจะตายหรือว่ามันจะผลิใบ
มันจะร่วง
อ๋อ
มันจะผัดใบ
มันกำลังจะร่วง
ผัดใบร่วง
อันนี้ก็คือห้างที่พี่บอก
ห้างคาแนลมันใหญ่นะคาแนลอ่ะ
ที่มันมีอะไรโซนที่แบบสีแดงๆอ่ะ
ใช่ใช่
อันนี้คือข้างหลังเหรอ
ข้างหลัง ไม่อันนี้เราเดี๋ยวเราจะไปนี่ก่อน
ครับเดี๋ยว EP หน้านะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ
เดี๋ยวเดินตรงนี้ก่อนค่อยเข้าห้าง
มาเดินที่ Walking Street คาวาตะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่ห้าง
ใช่ เนี่ย เนี่ย walking กันสิ
Canal City นะครับ ที่อยู่ด้านหลังเรานะครับ
คาวาตะ
ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Okay.